เป็นคนดีไอ้คนนั้นดีไอ้เราดีกว่าไอ้เราดีน้อยกว่าอะไรไม่รู้คนนี้ดีคนนี้ไม่ดีก็จะเป็นเรื่องของความดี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 อะไรอย่างงี้เนาะซึ่งจะบอกว่าถ้าเรามาคุยกันเรื่องนิยามของความดีแล้ว
อืม
อืม
ก็วิธีการวัดว่าอะไรดีไม่ดีไอ้เรื่องเขาเรียกเป็นกุศลอะไรเงี้ยเนาะจริงๆก็พูดไปเยอะแล้วล่ะจะพูดในเรื่องก็เลยอยากจะมาพูดมุมมองอื่นบ้างว่าไอ้คำว่าดีเนี่ยมันมีมันมีส่วนไหนที่เราจะบอกว่าเราอาจจะมองได้คร่าวๆว่าคนที่เราเล็งอยู่เนี่ยคนที่มาเป็นผู้นำเราเงี้ย
ครับ อืม
อืม
อืมดีป่าววะ
อืม
อ่
อืม
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งเนาะที่อยากจะมาเล่าเล่ากันแล้วก็แล้วตัวเราเองเนี่ยกับคนรอบข้างเราจะประพฤติปฏิบัติยังไงว่าเอรู้สึกว่ามันยากอ่ะเราจะมานั่งแบบท่องจำพระไตรปิฎกอะไรเงี้ยเนาะ
า
อืม
อืมอืม
อืมอืม
แบบโอ้ข้อปฏิบัตินี่แบบพระวินัยเยอะแยะอะไรเงี้ยแบบศีลอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ศีลห้าดีป่าวะไม่พอเว้ยศีลแปด
สิบ
ศีลแปดอ่ะ
โอ้ยากนะเนี่ยดูซีรีส์ก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
เริ่มลำบากแล้ว
ซีรีส์ไม่ได้
อืม
แปลว่าถ้าเราไม่นับถือศีลแปดนี่คือเราไม่ดีป่าวะ
อ่
นึกออกไหม
อ่า
า
ยังไงวะ
แบบไหนก็ดี
อืมใช่ใช่
อืม
เออมัน
ใช่
อืม
ต้องอันไหนหรือว่าศีลสิบไปเลยอะ
ศีลสิบเป็นเนร
เออ
อืม
เลยอ่ะ
หรือหรือว่าไม่ได้ต้องสองร้อยยี่สิบเจ็ดถึงจะเรียกชื่อว่าเป็นคนดีอะ
อ่า
เออ
ใช่ใช่
เออมันเอาอะไรมาแบบ
มาวัดใช่ไหม
ใช่มันจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
อืม
ก่อนจะไปเรื่องตรงนั้นเนี่ยคือมาคุยนิดนึงก่อนว่า <coughs> เวลาเราเรามีการมองว่าคนนั้นดีหรือเปล่าใช่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยจริงๆก็มีเรียกว่าเป็นเรื่องเล่าแล้วกันนะเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกเรื่องนึงเหมือนกัน
อืม
ครับ
อืมก็มีเรื่องที่ตอนพระเจ้าปเสนทิโกศลน่าจะเคยชื่อคร่าวๆนี่เนาะเออเขาเป็นใครช่างมันเถอะ <laughs> เอาว่าเป็นคิงคนหนึ่งในแคว้นโกศล
อืม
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 ก็มาเจอพระพุทธเจ้าอย่างนี้แล้วกันระหว่างนั้นเนี่ยก็มีนักบวชนักบวชเนี่ยเจ็ดคนเจ็ดคนเจ็ดคนไม่ลงชื่อแล้วกันนะแบบพวกชฎิลก็ตามอะไรก็ตามเนี่ยเดินผ่านไปบางคนก็แต่งตัวแปลกๆมากเลยแต่ว่ามันให้ความรู้สึกของความเป็นนักบวชอะ
อืม
อืม
นึกภาพของนักบวชออกเนาะ
อืม
ครับ
ไม่ว่าจะศาสนาอะไรก็ตาม
ดูสงบสงบ อืม
ค่ะ
นั่นคือคนที่รู้สึกว่าฉันจะต้องตามหาความหมายของชีวิต
อ
อ่า
แต่สักอาจจะ
่า
อ่า
โอ้จะเป็นนักบวชแล้วเนี่ย
โอ้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาก็จะมีเขาเรียกว่าวิธีการปฏิบัติของแต่ละกลุ่มแตกต่างกันไปแล้วแต่ความเชื่อก็นักบวชเหล่านี้ก็เดินผ่านไปผ่านไปผ่านไปพระเจ้าคิงโกศลเนี่ยก็เออเห็นก็ยกมือไหว้สวัสดี
ครับผม
เคารพ
เคารพประมาณเนี้ย โดยที่เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นใครอะไรยังไงนี่พอมาเจอพระพุทธเจ้าก็เลยถามว่าอู้คนเหล่านั้นรายละเอียดไม่ลงนะแต่ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยดูเป็นผู้น่าเลื่อมใสนู่นนี่นั่นก็ว่าไปจากภูมิหลังจากประวัตินู่นนี่อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
พวกเขาเหล่านั้นเป็นพระอรหันต์ใช่ไหม
อืม
มีคำถามนี้นะ
อืม
อืมอืมอืม
เออถามพระพุทธเจ้าว่าแบบเหล่านั้นนะเป็นเป็นพระอรหันต์หรือเปล่า
ครับ
อ่าพระพุทธเจ้าก็เลย ไม่ได้บอกว่าเป็นหรือไม่เป็นแต่ว่าเล่าให้ฟังว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยสิ่งที่ท่านพูดอย่างแรกก่อนก็คือบอกว่า เอ่อท่านน่ะหมายถึงคิงอ่ะนะ
อืม
เป็นคฤหัสถ์ก็คือผู้ครองเรือนเนาะ
อืม
ที่ยังบริโภคกามอยู่
อืม
มันมันฟังดู simple มากเลยนะแต่ว่าจริงๆเราตีความก่อนว่าคุณเป็นผู้ครองเรือนคนหนึ่ง
อืม
ที่ยังบริโภคกามอยู่กามคืออะไรกามคือความอยากอะไรบางอย่างเนี่ยเนาะเช่นแบบอยากกินอาหารดีๆอยากนอนสบายๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่แบบ ยังตอบสนองความต้องการตัวเองอยู่เนี่ย อีกทีนะคนที่ครองเรือน และยังบริโภคกามอยู่
อืม
ยากมาก ที่จะไปรู้ว่าใครเป็นพระอรหันต์หรือไม่
อืม
เห็นไหม ตีความเล่นๆขำๆไม่ต้องเชื่อเราก็ได้นะ
ครับ
เราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง
อืม
อืม
เราก็ยังบริโภคกามอยู่ถูกไหม
อืม
อ่าอยากได้ของดีๆแกดเจิตดีๆแต่กินของอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป เรายังบริโภคกามอยู่ เราจะไปรู้หรือตัดสินว่าคนคนนั้นใช่ไม่ใช่ดีไม่ดีเฮ้ยคนนี้เป็นพระอรหันต์หรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม
คนนี้เป็นผู้นำที่ดีหรือเปล่า
อืม
ยาก
อืม
ตัดสินไม่ได้
ยากยากมากๆก็เลยแบบว่าอ้าวแล้วมันต้องตัดสินจากอะไรประมาณนี้นะท่านก็ไม่ได้บอกว่าต้องตัดสินจากอะไรแต่บอกว่าอยากรู้ใช่ไหมอ่าอยากรู้ใช่ไหมว่าเอ้ยคนคนไหนเนี่ยประมาณไหน
อืม
ให้สังเกต สามสี่ อย่าง
อืม
หนึ่งก็คือ ศีลดูว่าคนนั้นเป็นคนมีศีลหรือเปล่า
อืม
อย่างเงี้ยนะเออคนนั้นเป็นมีศีลหรือไม่ต้องใช้วิธีการในการอยู่ร่วมกัน
อืม
คือบางทีเราไม่มีทางรู้หรอกว่าคนนั้นเป็นผู้มีศีลขนาดไหนอย่างเงี้ยเนาะอาจจะเห็นภายนอกแล้วแบบ มันน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะน่าจะเป็นผู้นำเราได้อะสมมุตินะ
อืม
หรือพระรูปนั้นอาจจะเป็นน่าจะเป็นพระอรหันต์อะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืม
อ่ะถ้าอยากรู้ถ้าอยากรู้นะอยู่ร่วม
อืม
อืมเข้าไปคุกคีใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ร่วมสังฆะด้วยกันอะไรเงี้ยเพื่อจะได้รู้ว่าแบบ มันใช่หรือเปล่านี่เฉพาะข้อศีลข้อเดียวนะที่ต้องลงทุนเอาตัวไปใส่เราเข้าไปอยู่ด้วยแต่ถ้าไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไรนะ
อืม
อันนี้ไม่ได้พูดเองนะในคำพูดพระเจ้าบอกว่าถ้าอยากรู้ถ้าถ้าอยากรู้ไปอยู่ร่วมกันใช้เวลาหน่อยก็จะรู้ว่าประมาณไหนแต่ถ้าไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องไปอยู่ด้วย นี่นะก็คือต้องสนใจอันถัดมาก็คืออาจจะต้องรู้ด้วยปัญญาซึ่งปัญญาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก
อืม
ใช่ไหมเออต้องรู้ปัญญาว่ามีปัญญาก็อยากรู้ก็รู้ถ้าไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องรู้
อืม
เห็นไหมสังเกตว่าทุกอันจะบอกว่าถ้าไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องรู้ไม่อยากอยู่ก็ไม่ต้องอยู่
อืม
อย่าไปสนใจเขาอะไรประมาณนี้นะ
ครับ
ข้อแรกข้อแรกก็คือศีลก่อน ข้อที่สองท่านใช้คำว่าความสะอาด ไม่ใช่อาบน้ำไม่อาบน้ำความสะอาดทั้งกายทั้งใจด้วยอ่ะก็คือว่ามีความใส่ใจมีการชำระล้าง ทั้งกายและใจตัวเองบ้างหรือเปล่า นึกภาพไหม
อืม
อืมคนคนนั้นเป็นคนที่แบบเรียนรู้ไหม
ครับ
เออพัฒนาตัวเองไหมว่าแบบว่าเฮ้ยฉันจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ให้ดูจากกาละกาละคือเวลา
การละ
เออ
การ
ก็ต้องดูใช้เวลาในการดูว่าคนนั้นเป็นคนที่ เราก็จะค่อยๆเห็นนึกออกไหมเห็นว่าคนคนนี้มีการพัฒนาไหม
อืม
เออมีการเรียนรู้ไหมรู้สึกว่าเออเจอแต่ละครั้งเนี้ยเนาะจิตใจดีขึ้นเปล่า
อืม
ประมาณเนี้ยโกรธประมาณนี้ เวลาผ่านไปโกรธน้อยลงไหม
อืม
ด้วยอะไรก็ว่าไปเงี้ยนะอืมเป็นคนปากไม่ดีอย่างเงี้ยนะปากดีขึ้นไหม ปากดีไม่ใช่เนาะ <laughs> เรียกว่าอะไร
ปากดีคำชมใช่ไหมครับพี่บี
ปากดี
เออเอออ่าโอ้
ครับ
นั่นแหละประมาณนั้นว่าเออก็ใช้กาลเวลาในการดูแต่ก็เหมือนเดิมบอกว่าถ้าไม่สนใจก็ไม่รู้
อ่
อืม
อืม
ไม่มีปัญญาก็ไม่รู้
า อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คืออันที่สองคือความสะอาด
ความสะอาด
ครับ
อันที่สาม กำลังใจ
อืม
<coughs> อยากรู้ว่าคนคนนั้นเป็นไงดูว่าเวลาเขามีอันตราย
จาก
มีอุปสรรค
อืม
มีเรื่องราวต่างๆเขามีกำลังใจไหม
อ
อืมื
<coughs> ดูจากเวลามีเกิดเหตุเกิดอันตรายเกิดเรื่องดราม่าอย่างเงี้ย
ม อืม
เออเกิดเรื่องราวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
<coughs> เขายังมีกำลังใจไหมหรือสร้างกำลังใจได้ไหม
อืม
อ่ะ ก็ใช้เวลาในการดูเหมือนกัน
อืม
อืม
เวลาเจอแบบเห็นเอาละไอ้นี่มีดราม่าใหม่กะ เดี๋ยวแป๊บนึงดราม่าใส่กะอะไรเงี้ยดูซิว่าเขาสามารถผ่านอันตรายด้วยกันมีกำลังใจหรือสร้างกำลังใจให้ตัวเองได้หรือเปล่า
อืม อืม
อืม
อืม
แต่ก็พูดอีกว่าถ้าไม่สนใจไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไร
ไม่ง้อเลยเหรอ <laughs>
เออ
เออ
ก็แล้วแต่
ไม่ง้อเลย <laughs> ก็แล้วแต่
รัก
แต่
โอ้
ท่านใช้คำว่าใช้การใช้
ก็แล้วแต่เลย
อ๋อ
การก็คือใช้เวลาเหมือนกันนะใช้เวลาใน
ใช้เวลา
อืม
การที่จะรู้ไม่รู้
อืม
แต่ถ้าไม่สนใจก็ไม่รู้
อ่า
ครับ
ใช้ปัญญาในการจะรู้ไม่รู้แต่ถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่รู้
อืม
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 ประมาณนี้
อืม
เออก็คืออ่าที่สามก็คือว่าดูเรื่องกำลังใจของคน
อืม
อืม
คนนั้นเออถ้าคนคนนั้นเรื่องมีศีลเนาะ
ครับ
มีเรื่องความสะอาด มีกำลังใจและตัวสุดท้ายมีปัญญา
อ่า
ว่าคนคนนั้นมีปัญญาหรือเปล่าได้จากการสนทนา อ่าวิธีการจะรู้ว่าคนนั้น
อ๋อ
อ๋อ
มีกำลังใจเอ่อมีปัญญาหรือเปล่า ก็ต้องได้จากการสนทนาพูดคุยบ่อยๆฟังบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราเห็นแค่แว็บนึงแบบอ่ะมีคนนี้โผล่คลิปขึ้นมาปุ๊บนึงแล้วดูแค่แว็บเดียวอ่ะแล้วบอกเขาแล้วว่าไอ้นี่ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย
ตัดสินไปแล้ว
มันตัดสินเร็วเกินไป
อืม
อืม
ถ้าไม่อยากรู้ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าอยากรู้คุณก็ต้องใช้กาละเหมือนกันก็คือใช้เวลาในการดูเวลาสิ่งที่คนนู้นเขาถามแล้วตอบโต้ยังไงพูด
ใช้เวลา
อืม
อะไรยังไง
รับมือยังไง
บทสนทนาเป็นยังไงคำตอบเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็ดูใช้กาละดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
อืมก็จะรู้ว่าประมาณไหนแต่ถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไร
อืม เออไม่บังคับ
เออไม่บังคับด้วยใช้ปัญญาไปดูปัญญาคนอื่นก็ได้แต่ถ้าไม่สนใจไม่มี
อืม
ก็ไม่เป็นไร
ปัญญาก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่บังคับอืม
อืม
งงไหม
อืม
อืม
อืม <coughs> ประมาณนั้นแหละก็คืออย่างน้อยเนี่ยสี่ข้อที่บอกว่าอย่างน้อยเราไปเห็นไปดูสนใจว่าคนคนนั้นเนี่ยมันใช่ไหมดีไหมเป็นผู้นำเราได้หรือเปล่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยเนาะเป็นพระสงฆ์ดีไหม
ครับ
จริงๆมันมีเกณฑ์ในการดูพระสงฆ์อะไรเงี้ยก็ว่าไปอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบง่ายๆในฐานะแบบ
อืม
คนธรรมดาคนนึงอ่ะสามารถใช้เกณฑ์ได้กับทุกอย่างเนาะอืม
อืม
คนที่อยู่ร่วมเราเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยอย่างคนเป็นคู่อ่ะมีชีวิตคู่อ่ะ
อืม อืม
อ่ามีแฟนอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาถูกป่ะ
อืม
ใช่ต้อง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
take time
ถูกไหม
ใช้
เรียน
เออ
เวลา
รักไม่ต้องการเวลา
รู้ซึ่งกันและกัน
ใช่
เราไม่ต้องการเวลา
เอออ่าถูกไหมก็ต้องใช้กาลเวลาไง
<laughs> เอาต้องเอาต้องต้อง
เออ
อ่ามันต้องดู
ต้อง
ท่องนะท่องท่อง
บ่อยๆนะอยากรู้ว่าคู่เรามันโง่มันฉลาด
อ่
ก็ต้องสนทนาใช่ป่ะ
อืม
า
คุยเลย
อืม
ค่ะ
คุยเลย
พูดคุยถามมีปัญหามาถามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดูดิว่าขี้ขลาดขนาดไหนอะไรเงี้ย
อ
เออ
อืม
อืม
มีกำลังใจหรือเปล่าพอมีอุปสรรคปุ๊บว่าไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย
ืม
ครับ
อืม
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 ก็ดูคู่ได้ใช่ไหม
อืม
อ่างั้นก็จะดูได้คร่าวๆนั้นที่ดูได้ก็คือศีล
อืม
ความสะอาดใช่ไหมกำลังใจแล้วก็
อืม
กำลังใจ
ปัญญา
ค่ะ
ปัญญา
อืม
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 ถัดจากนั้นไม่พอพระเจ้าก็ยังพูดอีกบอกว่าเฮ้ย ใครก็ตามที่แบบ เหมือนมีต้นกำเนิดมาดีอย่างเงี้ยเนาะชาติกำเนิดมาดีหรือบอกว่าเป็นศิษย์คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ
อืม
โหต้นกำเนิดดีชาติตระกูลดีผิวพรรณดูดีอะไรดูดีหรือว่าเห็นแล้วมันแบบโอ๊ยมันใช่เลยมันดูดีอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ควรไว้วางใจ
โอ
อ้าว
้
อ๋อ
คือไม่มีอะไรมากคือท่านแค่จะจะชี้ให้ฟังว่าการที่เราเห็นภายนอกว่าเขาแบบดีนะ
โอเค
อืม
เขาพูดจาดีอะไรเงี้ยดูผ่องมากเลยอะไรเงี้ยก็ว่าไปอ่ะ
อืม
อย่าเพิ่งไปคิดว่าเขาจะต้องดี
เอาจริงๆในสมัยนี้ก็มีเยอะนะ
อืม
มีเยอะแยะ
เยอะมากๆเลยให้ให้ลองคิดตามกันไปดูขนานกันไปนะ
อ่า อ่า คือไม่ได้ระบุถึงใครนะแต่ว่าพูดแบบคร่าวๆว่า
ใช่ใช่ก็ลองแบบนึกนึกดูว่า
ใช่คือเพราะนั้นนะใครก็ตามที่เราเห็นภายนอกอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาอย่างนั้น
อืม
เออเห็นแบบข้างนอกอาจจะรูปชั่วตัวดำอะไรเงี้ยสมมุติเนี่ย
อ่า
อืม
โอ้แต่ข้างในเขาอาจจะแบบดีมากก็ได้นะ
อืม
อืม
เขามีทั้งศีลใช่ไหมเขามีทั้งความสะอาดเขามีกำลังใจมีปัญญาก็ได้
ปัญญา
อืม
ไม่แปลก
อืม
ครับ
มีการเปรียบเปรยถึงขั้นว่าเนี่ยก็คือบอกพระเจ้าปเสนทิโกศลใช่ไหมบอกว่าเปรียบเสมือนแบบก้อนดินเนี่ย แล้วก็เอาทองมาเคลือบไว้อะ
อืม
เราไม่รู้ไงข้างในเป็นก้อนดิน
อืม
อืมก็ยังบอกว่าภิกษุบางทีแบบเป็นแค่คนที่จาริกไปก็อาจจะเป็นแค่คนที่เที่ยวไปพระยังเป็นแค่ ท่านเปรียบมันจริงฟังดู simple มากนะแต่ถ้าถ้าใครเข้าใจความหมายจะรู้สึกว่าโอ้โหมันแรง บอกว่าขนาดพระด้วยกันเองงานนักบวชก็ยังเป็นคนที่เที่ยวไปยังโลกใบนี้ด้วยเครื่องบริขาร
อืม
ฟังดู simple มากนะ
อืม
มันแปลว่าอะไรอ่ะมันแปลว่ามันก็แค่คนหนึ่งเดินทางตามวัฏสงสารมันยังท่องเที่ยวอยู่เรื่อยไป
อืมอืม
ด้วยไอ้เครื่องบริขารก็คือของที่มันได้มาเนี่ยแหละ
อืม
ก็พูดง่ายๆว่าบางทีแบบคนไม่ดีอ่ะก็เอาเครื่องที่ของคนอื่นเขาถวายมาให้อ่ะก็ยังเอามาใช้
ยังยึดติดอยู่
อืม
เออ
อืม
อืม
อย่างนั้นอยู่อะไรเงี้ย
อืม
เพ <coughs> ราะฉะนั้น
ลึกซึ้ง
คนทั้งหลายมันไม่ได้บริสุทธิ์ในแง่ความงามของภายนอกแต่มันแวดล้อมด้วยการบริวารอะไรหรือเปล่าก็คือยังท่องเที่ยวอยู่ในโลกอยู่นั่นเองอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
อืม
งงไม่งงหรอก
ไม่งงครับ
ไม่งงไม่งงค่ะ
เออ นี่แค่เรื่องเบื้องต้นเฉยๆว่า
เบื้องต้น
อ๋อเบื้องต้นอ๋อ
ก็คืออาจจะเป็นเกณฑ์ขำๆง่ายๆเพราะบางทีมันก็จะมีตำราดูพระก็มีนะ
โอ
อ๋อเห็น
ต่าง้กันไหม
อ่า
ที่
พี่บี
มีตำราดูพระใช่
พี่บีเคยพูดว่าเป็นตำราของที่ท่านพุทธทาสเคยเขียนไว้ใช่ไหม
ใช่อะไรอย่างนี้ก็มีหรือว่ามีหลักเกณฑ์ในการว่าพิจารณาว่าพระคนนั้นเป็นอะไรอะเป็นพระที่ดีปฏิบัติดีแบบชอบปะอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างนี้เนาะแต่อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งก็
ครับ
ง่ายดีมั้ง
อืม
<laughs> เออถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องนี้ละเอียดหรือว่าในพระไตรปิฎกคืออะไรเรื่องนี้มีชื่อว่าชฎิลชฎิลชาดก
อื
อืม
ม
อืม
อืม
ก็จะเป็นเรื่องของชฎิลแต่ไม่ใช่ชฎิลสามพี่น้องนะคนละเรื่องกันนะ
จริงๆชฎิลนี่เป็นเหมือนตำแหน่งเป็น
เป็นนักบวชประเภทหนึ่ง
นักบวชอ่า
อืมที่บูชาไฟ เนาะประมาณนี้
อืม